สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาสูตรดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับสูตรไส้ไก่ผัดผงกะหรี่นะคะ ซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะที่ใช้ทำขนมต่อได้ ไม่ว่าเป็นปั้นคลิปนะคะ รวมถึงกะหรี่ปั๊บนะคะ แล้วก็ขนมปังไส้ไก่รวมถึงพายได้นะคะ เรามาทำไส้แบบง่ายๆกันเลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะจะชุ่มฉ่ำไก่มากๆเลยนะคะ เราจะมาดูว่าส่วนไหนของไก่นะคะทำให้ชุ่มฉ่ำนั่นเองค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ปอกมันฝรั่งก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ล้างนะคะ ให้ยางออกให้หมด และหั่นมันฝรั่งออกนะคะ ในลักษณะนี้ ต้มนะคะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมมันฝรั่ง หลังจากนั้นเอา ไปต้มจนเดือดนะคะ หรือต้มจนมันฝรั่งสุกนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอามันฝรั่งออกมานะคะ ใช้ช้อนบดนะคะ จนมัน ฝรั่งละเอียดหมดเลยค่ะ ได้นัวๆในลักษณะอย่างนี้นะคะ บดจนละเอียดเลยนะคะ และพักมันฝรั่งไว้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาทำในส่วนของการผัดไส้กันนะคะ เราจะใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะ ผัดในส่วนของหอมใหญ่ก่อนค่ะ ผัดนะคะให้หอมนะคะ พอหัวหอมใหญ่หอมนะคะ เราก็จะใส่ไก่นะคะ ซึ่งเคล็ดลับตรงนี้นะคะ เราจะต้องใช้ไก่นะคะ ในส่วนของนะคะ ในส่วนของน่องติดสะโพกนะคะ เอาไปสับเพื่อจะให้ไก่ผัดผงกะหรี่นั้นชุ่มฉ่ำนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นผัดไก่นะคะ จนสุกค่ะ แล้วใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ผัดผัด ผัดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ผัดต่อนะคะ จนน้ำตาลทรายละลายนะคะ หลังจากนั้น นะคะ ให้ใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปค่ะ ใส่ในส่วนของผงกะหรี่และพริกไทยค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้ไก่ผัดผงกะหรี่ที่ชุ่มฉ่ำนั่นเองค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะในการทำไก่ผัดผงกะหรี่ให้ชุ่มฉ่ำมีดังต่อไปนี้นะคะ 1 ค่ะ ขั้นตอนแรกคือเลือกไก่ที่มีไขมันปนอยู่นะคะ ซึ่งนะคะ ส่วนนั้นได้แก่น่องติดสะโพกนั่นเองค่ะ จะทำให้ไส้ไก่ผัดผงกะหรี่นั้นมีความชุ่มฉ่ำและนัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ผัดมันฝรั่งจนสุกพอดีนะคะ จะได้ไม่เละเวลาห่อนะคะ ปรุงรสสามารถปรุงรสได้กลมกล่อมตามชอบนะคะ ถ้าอยากได้เผ็ดเยอะๆ ก็ใส่พริกไทยเยอะนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ